ทำความรู้จักกับเคลือบแก้วกราฟีน เคลือบแก้วรถยนต์แห่งอนาคต ที่มีส่วนผสมของกราฟีน ที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยกให้เป็นวัสดุสุดมหัศจรรย์ หรือวัสดุแห่งอนาคต ที่แข็งแกร่งดังเพชร แต่ชั้นฟิล์มบางและน้ำหนักเบาที่สุดในโลก สำหรับใครที่มีรถยนต์ แน่นอนว่าก็ย่อมปรารถนาให้รถของเราดูดีสวยงามอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหลายๆท่านก็น่าจะคุ้นเคยกับการเคลือบแก้วรถยนต์ หรือเคลือบแก้วเซรามิกกันเป็นอย่างดี เพราะนั่นเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีการเคลือบปกป้องสีรถยนต์ที่มีอย่างยาวนานในตลาดบ้านเรา แต่อย่างไรก็ตาม ล่าสุดในต่างประเทศได้มีการคิดค้นน้ำยาเคลือบแก้วชนิดใหม่ครั้งแรกของโลก ที่แตกต่างจากเคลือบแก้วเซรามิกโดยสิ้นเชิง หรือที่เรียกว่าเคลือบแก้วกราฟีนนั่นเอง เชื่อว่าหลายๆท่านคงไม่คุ้นชิน หรือไม่เคยได้ยินกับคำว่าเคลือบแก้วกราฟีนมาก่อน เนื่องจากในต่างประเทศเพิ่งคิดค้นเทคโนโลยีนี้ขึ้นมา ซึ่งถือเป็นเคลือบแก้วแห่งอนาคต ที่จะมาทดแทนเคลือบแก้วและเคลือบเซรามิกที่เป็นนิยมกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ด้วยคุณสมบัติของกราฟีนที่เหนือกว่า และสารตั้งต้นที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงส่งผลให้เคลือบแก้วกราฟีนมีเอกลักษณ์อันโดดเด่น ทั้งนี้หลายคนคงอยากจะรู้ว่าเคลือบแก้วกราฟีนสารตั้งต้นคืออะไร มีความพิเศษโดดเด่นที่แตกต่างกับเคลือบแก้วและเคลือบเซรามิกอย่างไร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับกราฟีนกันก่อน หากย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ในปีคริสตศักราช 2010 สองนักฟิสิกส์ชาวรัสเซีย อังเดร แกรม และคอนสแตนติน โนโวเซลอฟ ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ ผู้สังเคราะห์กราฟีนได้สำเร็จ โดยวิธีการแยกชั้นกราฟีนออกจากดินสอ หรือที่เรียกว่ากราไฟต์นั่นเองเมื่อแยกออกมาเป็นชั้นๆ จะมีความหนาแค่คาร์บอนอะตอมเดียว และได้กลายเป็นกราฟีน วัสดุแห่งอนาคต ซึ่งเป็นวัสดุที่เป็นที่สุดในหลายๆด้าน ทั้งบางที่สุด และมีเพียงหนึ่งอะตอม สามารถบิดงอหรือพับได้อย่างง่ายดาย เพราะมีเพียง2มิติคือกว้างและยาวอย่างแท้จริงยิ่งไปกว่านั้นก็คือการเรียงตัวที่เป็นระเบียบของอะตอมคาร์บอน ทำให้กราฟีนแข็งแรงกว่าเหล็กกล้า โดยในปัจจุบันกราฟีนถูกนำไปประยุกต์ใช้อย่างแพร่หลายในหลากหลายอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ การกีฬา สมาร์ทโฟน ยานอวกาศ แม้กระทั่งนำไปผลิตเสื้อเกราะกันกระสุน รวมถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ ได้มีการนำวัสดุแห่งอนาคตกราฟีนเข้ามาประยุกต์ใช้ และล่าสุด ฟอร์ด มอเตอร์ ได้นำกราฟีนช่วยเสริมสมรรถนะชิ้นส่วนรถยนต์ ซึ่งมันช่วยให้เราประสบความสำเร็จในการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับรถยนต์ รวมถึงสามารถกันเสียงและลดน้ำหนักของรถให้เบาลงได้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเคลือบแก้วกราฟีนและเคลือบแก้วเซรามิกแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งเคลือบแก้วกราฟีนและเคลือบแก้วเซรามิกนั้นแตกต่างกันที่สารตั้งต้น โดยเคลือบแก้วเซรามิกคือการใช้สารที่ใช้ในการผลิตแก้ว หรือที่เราเรียกกันว่าสารซิลิก้าหรือซิลิก้าออกไซด์ซึ่งเป็นสารคนละตัวกับตัวเคลือบแก้วกราฟีน โดยสารซิลิก้านั้นเป็นสารที่ใช้ผลิตแก้วที่มีความหนา แข็ง แต่เบาบาง แตกต่างจากสารกราฟีน ซึ่งมีความเสถียรกว่าซิลิก้า หากนำมาผลิตเป็นน้ำยาเคลือบแก้วรถยนต์ ซึ่งน้ำยาเคลือบแก้วกราฟีนนั้น เป็นการนำสารในกลุ่มกราไฟต์ที่สังเคราะห์มาเป็นกราฟีน เป็นสารตั้งต้นในการผลิต ซึ่งกราฟีนนั้นมีคุณสมบัติที่เหนือกว่าเคลือบแก้วเซรามิกในหลายๆด้าน ดังต่อไปนี้ เคลือบแก้วกราฟีนจะให้ความเงาที่มีลักษณะออกฉ่ำวาว ทำให้สีรถดูมีมิติโดดเด่น สามารถเห็นถึงความเงาชัดเจน ในขณะที่เซรามิกมีเบสสารมาจากซิลิก้า จะให้ความเงาออกใส ซึ่งความเงาในรูปแบบของกราฟีน จะทำให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนมากกว่านั่นเอง เคลือบแก้วกราฟีนจะมีความทนทานต่อทุกสภาพภูมิอากาศสูง ทนต่อการชะล้าง ทนต่อความร้อนสูง มีค่าการต่อต้านสารเคมีต่างๆ หรือ Chemical Resistance มากกว่าสารซิลิก้าและเซรามิก รวมถึงค่าความแข็ง เคลือบแก้วกราฟีนจะสามารถให้ความแข็งที่มีความสูงมากกว่า 9H ซึ่งสูงกว่าเซรามิกนั่นเอง นอกจากนี้ด้วยการเรียงตัวของโมเลกุลของกราฟีนแบบแปดเหลี่ยม ทำให้องศาความนูนของหยดน้ำในเคลือบแก้วกราฟีนนูนกว่าเคลือบแก้วเซรามิกอย่างเห็นได้ชัดเจน หากนึกภาพตามง่ายๆ เหมือนหยดน้ำกลิ้งบนใบบอน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสกปรกหรือคราบต่างๆ ก็จะเกาะหรือเข้าทำลายสีผิวรถได้ยากขึ้นมาก ทำให้การดูแลและการล้างรถเป็นไปได้ง่ายและสะดวกขึ้น และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่มีความแตกต่างกัน ก็คือเคลือบแก้วกราฟีนจะมีความเสถียรในการใช้งาน ทำให้ผู้ใช้งานสามารถใช้น้ำยาเคลือบแก้วกราฟีนได้ง่ายกว่าในสมัยก่อน น้ำยาจะไม่แห้งหรือแข็งตัวเร็ว และด้วยอะตอมที่บางมากและมีความยืดหยุ่นสูง จึงทำให้เคลือบแก้วกราฟีนไม่มีปัญหาเรื่องการแตกลอกล่อน เคลือบแก้วกราฟีนจึงถูกขนานนามว่าเป็นเคลือบแก้วแห่งอนาคตนั่นเอง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่บริโภคเข้าใจผิดมากที่สุด ก็คือเคลือบแก้วแล้วจะไม่เป็นรอย 100% หรือไม่มีอะไรที่จะมากัดหรือทำลายสีผิวรถได้ เคลือบแก้วไปแล้วไม่ต้องล้างรถอีกต่อไป ซึ่งนั่นถือเป็นความเข้าใจที่ผิด และให้นึกภาพการเคลือบแก้วเปรียบเสมือนกับเราใส่เสื้อเกราะกันกระสุน หากเราถูกยิง เสื้อเกราะจะเป็นรอย แต่เราไม่เป็นอันตรายนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันผลิตภัณฑ์เคลือบแก้ว รวมถึงผู้ให้บริการเคลือบแก้ว หรือศูนย์บริการเคลือบแก้วนั้นมีหลากหลาย มีตั้งแต่ราคาระดับหลักร้อยไปจนถึงหลักแสน แนะนำให้ผู้บริโภคควรศึกษาข้อมูลทั้งในและต่างประเทศก่อน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่แท้จริง รวมถึงแนะนำให้ดูความน่าเชื่อถือของแบรนด์ระดับสากล หรือมีบริษัทผู้นำเข้าชัดเจน เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วที่มีคุณภาพ รวมถึงเคมีภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือได้นั่นเองและสำหรับการเลือกศูนย์เพื่อเข้ารับบริการเคลือบแก้วนั้น ควรเลือกศูนย์บริการที่อนุญาตให้เราสามารถมองเห็นการทำงาน รวมถึงขั้นตอนของการเคลือบแก้วได้ทั้งหมด เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่ารถของเราจะได้รับการเคลือบแก้วด้วยผลิตภัณฑ์ที่เลือกอย่างแท้จริง เพื่อลดความเสี่ยงในการโดนหลอกนั่นเอง ซึ่งนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการดูแลรักษารถ รวมถึงเคลือบแก้วมีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่เทคโนโลยีที่ดีกว่าอยู่เสมอ สำหรับผู้ประกอบการคาร์แคร์หรือผู้บริโภคนั้น ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เพื่อให้สามารถเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจ ด้วยการใช้นวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้เราดูแลรถได้ง่ายขึ้น ลดต้นทุนการทำงาน แต่ให้ผลงานที่สวยสมบูรณ์แบบสูงสุด ซึ่งนั่นก็นำมาสู่เคลือบแก้วแห่งอนาคต หรือเคลือบแก้วกราฟีนนั่นเอง ซึ่งในคลิปหน้าทางร้าน OSAKA99 จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเคลือบแก้วกราฟีนให้ได้ชมกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะทดลองผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ร้าน OSAKA99 เลยค่ะ ร้าน OSAKA99 รู้จริงเรื่องการดูแลรถค่ะ